สวัสดีครับ EarthZah ST นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม starseed asnia trigger กันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาจัดทีมผ่านด่านบอส 14-60 กันนะครับจะจัดรูปแบบยังไงนะครับมีที่การเล่นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม สำหรับบอสในด่านที่ 14-60 นะครับก็ จะเป็นเจ้าบอส Toxic นะครับเดี๋ยวขอกดดูข้อมูลก่อนเนาะเราจะได้รู้ด้วยว่า ตัวนี้นะครับมัน มี skill อะไรนะครับ เจ้าตัวของบอส Toxic ตัวนี้นะครับมันจะมี skill ที่1เนี่ยที่จะโจมตีนะครับศัตรูในระยะเนาะ นะครับ skill ที่2นะครับจะเป็นการโจมตีด้านหน้าแล้วก็ทำการปล่อย debuff พิษใส่เราด้วยนะซึ่ง buff พิษเนี่ยมันซ้อนทับได้15 ครั้งนะครับ และจำนวน พิษหรือว่า buff พิษที่ debuff พิษที่เราโดนอ่ะมันจะลดลงนะครับตาม debuff ที่ฝั่งเรามีนะครับพูดง่ายๆเลยถ้าเกิดฝั่งเราเนี่ยมัน buff เยอะๆนะครับในส่วนของ debuff พิษที่เราโดนเนี่ยมันจะลดลงตามนั่นเองนะครับ สำหรับ skill ที่3นะครับจะเป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับแล้วก็เขาจะทำการปล่อยพิษมาให้ฝั่งเราด้วยนะ นะครับแล้วก็จะทำให้เป้าหมายเนี่ยที่อยู่ในระยะเนาะระยะใกล้เคียงเนี่ยนะครับแต่เราจะโดนในเรื่องของมึนงงด้วยนะแต่ถ้าเกิดไม่โดนก็ดีไปนะครับ สำหรับ passive ติดตัวนะครับถ้าเกิดบอสเนี่ยโดนสถานะเผาไหม้เลือดไหลหรือว่าพิษเนี่ยเขาจะทำการฟื้นฟูต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ เขาจะสร้างความเสียหายโบนัสด้วยถ้าเกิดฝั่งเราติดพิษนะครับ passive อย่างหนึ่งนะครับเขาจะลดความเสียหายที่ได้รับจากการโจมตีระยะประชิดซึ่งแน่นอนว่าฝั่งเราเนี่ยจะไม่ได้ใช้ตัว damage ที่เป็นระยะประชิดแน่นอนนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็นอกจากนี้เขาจะทำการไล่พิษนะครับให้กับเป้าหมายระยะประชิดด้วยนะครับพร้อมกับไล่ buff ภูมิคุ้มกัน CC ให้กับตัวเขาเองด้วยนะครับก็แน่นอนนะตัวนี้นะครับเป็นบอสที่ปล่อยพิษนะครับซึ่งก็ต้องระวังในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาจัดทีมกันนะซึ่งทีม formation เนี่ยผมจัดไว้ประมาณนี้นะครับผมจะมีแท้ง1นะครับ sup 3แล้วก็ damage 1นะครับข้างหน้านะครับจะเป็นน้องไอทัศนะครับคอยสร้างเกาะได้ด้วยนะครับผมหวังว่าจะไม่ตายก่อนนะหวังว่าเขาจะได้สร้างก่อนนะครับผม แล้วก็ buff นะครับตัวที่ buff ฝั่งเราจะมี3ตัวละครก็คือน้องชาเล่นะครับน้องชาเล่นะครับก็จะไว้ในตำแหน่งของตรงกลางเนาะเพื่อที่จะให้น้องโฮโลนาเนี่ย buff น้องแพทริเซียนะครับที่จะได้ เพิ่ม damage 25% นะครับแต่ว่าน้องชาเล่มาอยู่ตรงนี้ก็สามารถที่จะ buff bookmark ได้นะแต่ว่า ulti เราจะไม่ได้ใช้อวีคนะครับผม ส่วนน้องยูริเซียนะครับผมเอาไว้ช่วยในเรื่องของการ recharge gauge อะไรประมาณนั้นครับ recharge EP แล้วก็ไปลด EP ฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นแพทริเซียนะครับเป็น damage หลักในครั้งนี้นะก็แนะนำว่า ไปยืมเพื่อน <laughs> แนะนำอย่างเดียวเลยคือว่ามันต้องไปยืมเพื่อนนะทุกคนนะครับเพราะว่าแพทริเซียเราแบบเลเวลน้อยเงี้ย มันจบไม่ทันอยู่แล้วนะครับผม กลยุทธ์นะครับใช้เป็น ผู้ดูแลที่พักจะได้ในเรื่องของ HP แล้วก็ Speed Recharge EP นะครับ Trigger นะครับใช้เป็น Heal นะครับแล้วก็เป็น Debuff ก็เราจะเขาเรียกว่าเน้นไม่ประมาทนะครับเพราะว่า เราจะโดนพิษมันมีโอกาสที่เราจะโดนพิษแล้วก็จะตุยกันก่อนนะครับก็ถ้าได้ในส่วนของ trigger ที่พอช่วยได้ในการฟื้นฟูเลือดก็จะดีมากๆนะครับ ตั้งค่า Ultimate นะครับ ไอทัช Blossom นะครับยูริเซีย Blossom นะครับเพราะว่าผมจะไปให้มันช่วยในเรื่องของการ Speed EP นะครับแล้วก็มีในเรื่องของ buff ATK แล้วก็ Ultimate ด้วย ที่จริงใครจะใช้ Awake ก็ได้นะครับเพราะว่า Awake มันจะ ช่วยในการลด damage ด้วยนะครับอันนี้มันแบบสายตึง อันนี้จะสายแบบ damage อันนี้จะเป็นสายแบบลด damage นะครับยืนนานอะไรประมาณนั้น ส่วนน้องชาเล่นะครับใช้ Blossom นะครับ เพราะว่าแน่นอนอย่างที่บอกเขาไม่ได้ยืนแถวเดียวกับตัวที่ทำ damage นะครับก็เลยใช้เป็น Blossom แล้วกันนะครับ ส่วนน้องฮอลโลนานะครับฮอลโลนาเนี่ยนะครับผมเราสามารถที่จะใช้ Blossom หรือว่า Awake ก็ได้ถ้า Blossom มันจะเน้นไปทางเรื่องแบบ ให้เพื่อนร่วมทีมเนี่ยมันได้ damage แรงขึ้นนะครับ แต่ว่า Awake เนี่ยจะได้ในเรื่องของการลบ debuff แล้วก็ฟื้นฟูด้วยนะครับมีเพิ่ม ATK ด้วยนะแต่ว่าเล็กน้อยนะครับผมใช้เป็น Awake นะครับผมตรงนี้นะ แล้วก็สำหรับน้องแพทริเซียนะครับก็ใช้เป็น Blossom นะครับ Blossom ดีสุดเพราะว่าไอ้ตรงนี้เรามันไม่นี่ไง เรียกไง มันต้องเอาไว้กับ เล่นกับพวก ฝั่งเราที่มี debuff เยอะๆนะครับ ไปนะครับลุยกันดีกว่า มานะครับ ไอทัชโดนทีนึงก็จะแตกแล้วอะทุกคน
知識しよう。緊急許可。
เอานั้นจ่ายพิษมาแล้วจ่ายพิษมาแล้ว
真の
trigger เรายังไม่เต็มเลยนะครับ
助けるの第二段落。古今東西知識の宝庫ここにある。
เปิบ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 
楽しもうよ、究極のゲーム。
ฮิว
これが海の生命力じゃ。
ฮิว
助けるのは
ผมพูดคำเดียวนะครับว่าฮิวนะครับ
海の広さが身に
แล้วก็ damage แรงๆ โอ้โหแล้วฝั่งนู้นเขาแบบ พ่นพิษมาไม่หยุดเลยนะครับ ฮิวฮิวฮิวโล่ตั้งโล่ไวๆ มา ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ช่วยกัน นะครับช่วยกันนะในทีมเนี่ย
17ページ。
ช่วยกันฮิวช่วยกัน buff ไปนะครับจะได้โดน debuff พิษเยอะๆเอ้ยน้อยๆนะครับ เฮ้ยเหลืออีก20หลอดแล้วช่วยกัน อย่าโดน damage ถึงตายนะแทงเราเนี่ยอุ้ยเขามาอีกแล้ว มันเตรียมใส่เราอีกแล้วนะ โอ้โห ได้อยู่ไหมทุกคน
第二段落。開け
มาครับ
知識の門よ。
อีก17หลอดนะ trigger เราก็ยัง trigger มันช้ามากเลยนะครับ ทันไหมนะครับ
究極のゲーム。
ฮิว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 ช่วยกันฮิว พยายามอย่าให้ไอทัศตายนะเพราะว่าไอทัศมันก็สำคัญนะครับมาแล้วครับผม trigger ฮิวให้น้องไอทัศก่อนนะครับ ยิ่งเอาจริงๆอ่ะคือ formation คือแบบ หลักๆเลยถ้าแท้งมันไม่ตายอ่ะนะครับ มันก็โอกาสที่เราจะจบได้ด้วยเพราะว่า บอสมันไม่ตีตัวหลังไงตัวหลัง damage มันจะเป็นตัวที่ค่อนข้างบางเนาะ โอเคนี่ครับมาอีก3หลอดเท่านั้นช่วยๆกัน ช่วยกันนะฮะช่วยกัน เฮ้ยเฮ้ยเอาละ จบไหมจบเลยไหม buff ก่อนนะครับ ยังประมาทไม่ได้นะ ยังประมาทไม่ได้นะครับโอเค เรียบร้อยนะครับผม <laughs> ก็หลังๆแบบ พอเวลาใกล้จบมันเริ่มสุ่มเสี่ยงนะเพราะว่าเลือดฝั่งเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเหลือน้อยแล้วเหมือนกันนะครับผม สำหรับเหรียญตานะครับที่เราใช้ในการลงด่านบอสนะครับเมื่อกี้เลยนะก็แพทริเซียไม่ต้องดูนะเพราะว่า ของเพื่อนนะเมื่อกี้ไม่ได้ดูว่าเพื่อนใช้อะไรนะครับผมแต่น่าจะเป็นคล้ายๆกันก็คือเป็น speed แหละนะครับ ไม่ก็เป็น speed กับ speed หรือว่า speed กับ ultimate นี่แหละครับผมคิดว่านะแต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็น speed นะครับ ส่วนแท้งนะครับเป็นเซตหลบนะครับ ส่วนน้องนะครับ ยูเรเซียเพิ่งเห็นนะว่าตัวเองไม่ได้ทำน้องนะครับ ไม่ได้ทำไอ้นี่นะไม่ได้ทำเหรียญตานะครับ แต่ก็ยังเล่นได้นะครับบอกแล้วน้องมันเป็นตัวเก่งนะน้อง แล้วก็ น้องชาเล่นะครับเป็นเซต speed นะครับ เน้นเป็น speed นะ ช่องสองใครจะเป็นหลบก็ได้นะแล้วแต่จะเป็น speed speed หรือว่าจะเป็น speed หรือหลบก็ได้นะสองอัน แล้วก็ฮอลโลน่านะครับเป็น speed นะครับ speed คู่นะครับหรือจะเป็น speed แล้วก็หลบก็ได้นะครับ และนี่ก็เป็นทีมที่เราใช้ในการปราบบอสนะครับ 14-60 นั่นเองนี่ครับหลักๆเลยนะครับตัว damage เราจะเป็นน้องแพทริเซียน้องก็แนะนำนะครับให้ไปยืมเพื่อนและกันเนาะที่เขาเลเวลสูงๆแล้วก็ ขั้นสูงนะครับ เพื่อที่เราจะได้จบบอสได้ไวๆนะครับ ส่วนอีกที่สำคัญอีกหนึ่งตัวละครเลยก็คือน้องไอทัศนะครับ ตัวละครที่ช่วยในการแทงเนาะถ้าเกิดแทงมันยืนได้อะยังไงโอกาสที่เราจะจบอะค่อนข้างสูงนะครับผมก็บอสตัวนี้เน้นๆเลยคือ ถ้าเกิดฝั่งเราเนี่ย มี buff เยอะยังไงพิษที่เราติดเนี่ยเดี๋ยวมันก็ลดลงเองนะครับผมตรงนี้เนาะแล้วก็ด่านนี้มันไม่เหมาะเนาะมันไม่เหมาะกับตัวละครที่ตีใกล้นะครับ เพราะว่าอย่าง skill ของเขาถ้าเกิดเราเอาตัวตีใกล้ไปเนี่ยเขาจะโจมตีแล้วก็ทำให้ติดพิษด้วยนะครับ น่าจะตุยก่อนหรือเปล่า <laughs> นะครับไม่รู้เหมือนกันถ้าเลเวลน้อยๆนะถ้าไม่ได้ยืมเพื่อนนะครับสำหรับถ้าเกิดใครใช้ตัวละครที่ตีใกล้นะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับทีมลงบล็อก 14-60 นะครับ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับ สามารถ donate ลิงก์ใต้ description ได้นะครับ หรือว่าจะสมัคร Membership นะครับ เริ่มต้นที่ 35 บาทต่อเดือนนะครับ มีป้ายนะครับ หลังชื่อแล้วก็มีในส่วนของสติกเกอร์ไว้ใช้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ